ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับ เครื่องเล็มขนไข่กูมิ่งนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นนะฮะลดราคาไม่ถึงหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ สามารถไปสั่งกันได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะโกนหนวดโกนขนขา โกนขนตัว ขนนู่นขนนี่ขนนั่น ท่านจะสัมผัสประสบการณ์การโกนที่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่บาดกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แถม โอ้โห คุณภาพครับแก้วนะฮะ แหมคนดูขำกันเต็มเลยนะฮะ นึกว่าจะให้คะแนน เดี๋ยวเราขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนก่อนนะครับ ไข่กูมิ่งผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอยูทูบด้านล่างนะครับ วันนี้แมนยูก็สามารถชนะ ทีมบ๊วยของตารางอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้นะครับ เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดปิดรีสอร์ทแอนด์สปาอย่างน้อยเนี่ยไม่ทำให้แฟนบอลขายขี้หน้า ถึงแม้ว่าจะโดนนำไปก่อนถึงสองครั้ง จากข้อผิดพลาดส่วนบุคคลของนักเตะอีกแล้วนะฮะแหมในมุมนี้ผมก็เห็นใจเทนฮากนะ ในมุมนี้นะ โอนาน่าไปแจกหรือว่าลูกสองที่ก็ฝั่งนั้นนะครับ รับกันไปส่วนเรื่องของวิธีการเล่นเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดว่ามันมีการปรับเปลี่ยนจริงๆ หรือไม่อีกสองนัดก็คือเกมที่เจอกับพาเลซนะครับเอ้ยเกมที่เจอกับเบอร์ลี่ก่อน และเกมที่จะเจอกับพาเลซโดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดเจอพาเลซที่จะไปเยือนเนี่ยสำคัญมากๆ ถ้าเกิดในสามนัดต่อจากนี้วิธีการเล่นเปลี่ยนไป เน้น control เน้นต่อบอลมากขึ้น แสดงว่าอาจจะมีใบสั่งมาจากบอร์ดบริหาร ให้เทนฮากแบบเปลี่ยนวิธีการเฮ้ยเรา control เกมมากขึ้นไหมอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่วันนี้จริงๆอ่ะก็ยังมี direct อยู่นะ ยังมีแบบว่าพยายามให้ตัวสอดวิ่งแล้วก็เจาะหลังลายเขาอยู่ ซึ่งวิธีการเนี้ยจริงๆ ถ้าแมนยูมันคมๆกันหน่อยหรือแบบจังหวะมันเป๊ะๆหน่อยนี่ได้ประตูไปหลายลูกนะ ชอบทำหมูหกกันเยอะ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของวิธีการจริงๆไหม ให้เราจับตาดูหรือว่าตั้งข้อสังเกตอีกสองนัดต่อจากนี้นะครับ แต่วันนี้ก็เอาตัวรอดไปได้นะครับ ชนะเชฟฟิลด์สี่ประตูต่อสองนะบ๊วยเกือบติดคอเกือบไป เก็บเพิ่มสามคะแนนนะครับ ตอนนี้ก็มีห้าสิบสามแต้ม ขยับกลับขึ้นมาอยู่อันดับที่หก ตามหลังท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดแต้มด้วยกัน แต่ว่าสเปอร์เนี่ยแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด ผู้รักษาประตูนะครับ อังเดรโอนาน่าวันนี้ผมให้ ห้าจุดห้า นะ ผมให้แค่ ห้าจุดห้า เพราะว่าโอนาน่าเนี่ยมีส่วนข้อผิดพลาดอย่างมหันต์ลูกแรกเลยนะครับ ที่ไปแจกเกมไม่มีอะไรเลยนะครับเชฟฟิลด์เองวันนี้ก็ไม่ได้มาเล่น high pressing อ่าปล่อยให้แมนยูเนี่ยต่อบอลเซตเกมขึ้นมา จังหวะที่จ่ายไปเขาก็ไม่ได้มาโซนบีบแต่แรกก็ยังจ่ายน้ำหนักไม่ดีอีกจริงๆไม่ดีตั้งแต่จังหวะสัมผัสที่จับบอลแล้วนะเออจ่ายให้ดาโลสั้นไปโดยเขาฉกไปเรียบร้อยเลย แล้วก็วันนี้จริงๆแอบเวอร์ๆเหมือนกันนะโอนาน่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่ค่อยดีของอังเรโอแนนโอนาน่านะครับเอาไป ห้าจุดห้า พอ แฮร์รี่เดอะคิงแม็กควายนะครับวันนี้ผมให้แปด ช่วยกันกดให้กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ เอากดสาวผิดขอโทษ วันนี้แฮร์รี่แม็กควายดีมากๆนะครับทั้งเป็นคนเรียกจุดโทษนะเออ จริงๆก่อนหน้านั้นก็เป็นคนยิงตีเสมอให้แมนยูด้วยลูกมง ที่ก็รับบอลคอมาจากกานาโชก่อนที่จะสะบัดเข้าไปและเล่นทางนะครับ ทั้งยิงทั้งเรียกจุดโทษ เอาไปเลยแปดคะแนนแถมเรื่องของ เกมรับเนี่ยวันนี้ก็ช่วยเหลือแมนยูไนเต็ดได้หลายครั้ง แล้วแถมมีดวงอีกรอดไปจากจังหวะที่เขายิงแล้วบอลในฉลับบล็อกของตัวเองเกือบเข้าประตูแต่ว่าบุญรักษาไงเออคนมันจะเป็นฮีโร่อ่ะ บอลมันเลยไม่เข้าไอ้ผมว่านะถ้าเกิดสมมติเป็นยุคโอเล่ช่วงปลายๆหรือว่าลังนิกเนี่ยเผลอๆแม่งเป็นประตูอ่ะเอา คนแม่งจะซวยอ่ะบทแม่งจะ ไม่ใช่ฮีโร่แต่เป็น zero อ่ะใช่ปะล่ะแล้วแม็กควายเนี่ยเป็นจอมคอนเทนต์เลยช่วงนั้นเนี่ย คนอะไรแม่งจะซวยได้ขนาดนั้นคือถ้าเกิดแม็กควายทำผิดแปลกอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยแม่งเป็นประตูเลยถูกไหมครับ หรือไม่ก็กลายเป็นมีมอะไรแบบเนี้ยแต่นั่นแหละครับคนล้างซวยแล้วไงเออแล้วก็วันนี้เขาเป็นฮีโร่นะเอาไปแปดคะแนนสำหรับแฮร์รี่เดอะคิงอ่ะใส่ยศให้ไปด้วยแม็กควายนะครับ กาเซมิโร่วันนี้ผมให้ เจ็ดคะแนน ผมให้คะแนนเขาเยอะเพราะว่า ผมว่าวันนี้เขาตั้งใจเล่นมากในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอ่ะ แล้วผมว่าฝืนเล่น ผมสังเกตว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แอบกระเพก กาเซมิโร่อ่ะถ้าเกิดใครไม่ได้สังเกตนะครับหรือแบบมองตามจังหวะบอลนะ อาจจะไม่ทันได้สังเกตว่ากาเซมิโร่เนี่ยกระเพกหลายครั้งนะครับแล้วก็มันก็มีอยู่ จังหวะหนึ่งที่ผมละเสียวเสียวเขาเล่นไม่ไหวนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่เขาก็กัดฟันเล่น จนสุดท้ายก็ลงสนามครบทั้งเก้าสิบนาที ภาวนาอย่าให้เจ็บเราไม่อยากให้ใครเข้าโรงพยาบาลอีกต่อไปแล้ว อารอนวาบิซาก้านะครับเอาไป เอาไปเท่าโอนาน่าเลย ห้าจุดห้า โอ้โหวันนี้ จังหวะการเล่นสอดประสานกับอันโตนี่ยังดูแบบติดติดดับดับ ยังดูมึนๆอยู่นะแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกสองนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ก็มงสกัดไม่ชนะเขาสำหรับวาบิซาก้านะครับก็ ฟอร์มการเล่นคือหลุดไปเยอะเลยคือช่วงปีที่แล้วเนี่ยเกมรับเนี่ยคือยืนหนึ่งถูกไหมเรื่องการเข้าสกัด แต่ปีนี้เนี่ย หานัดที่แบบฟอร์มดีๆเนี่ยยากนะครับ แล้วก็ช่วงระยะระยะหลังมาเนี่ยเกมรับก็มีปัญหานะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสมาธินะครับ ก็ หวังว่าจะปรับปรุงเรื่องฟอร์มการเล่น เพราะว่ามันไม่มีตัวเล่นแล้วนะ เราไม่มีแบ็คเหลือแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่ดาโลไม่ใช่วาบิซาก้ามันก็ไม่มีแล้วอ่ะอ้าวมีเจ้าหนูแฮร์รี่อาร์มาร์ที่ก็กำลังรอคอยโอกาสในการที่จะได้ลงสนามอยู่นะครับสำหรับแฮร์รี่อาร์มาร์นะ เดี๋ยวมารอดูกันว่า เอริกเทนฮากจะให้โอกาสเด็กคนนี้ลงสนามนะครับ นัดไหนนะ อาจจะได้เห็นเร็วๆนี้ผมว่าช่วงท้ายๆเกมอะไรแบบนี้เริ่มจากการ ให้เป็นตัวสำรองแล้วก็ลงไปสัมผัสเกมก่อน เอาไป ห้าจุดห้า นะครับวาบิซาก้า เดียโก้ดาโลโอ้โหวันนี้เติมเกมโคตรมันเลย ถ้าจังหวะหลุดไปได้ยิงเนี่ย แล้วมันเข้าอ่ะผมจะให้สักแปดนะ แต่ว่าวันนี้ก็ มีจังหวะได้ส่องอยู่เหมือนกัน แล้วก็มี เกมรับที่ก็โอเค ดาโลอ่ะโอเคเลยวันนี้นะครับ แต่ผมจะเน้นชมไปที่เกมรุก เพราะว่าเวลาเล่น invert แล้วมันวิ่งสอดไปมันมัน ให้สักเจ็ดนะครับสำหรับเดียโก้ดาโลแล้วก็โอ้โหขยันมาก ขยันและแถมฟิตอีกต่างหาก นักเตะโปรตุเกสนี่ความฟิตดีจริงๆนะ คอบบี้ไมนูนะครับ เอาไป เจ็ดจุดห้าโอ้ผมชอบมาก ลูกรักมหาชนนะจังหวะการแกะ pressing หรือเอาตัวรอดพื้นที่แคบๆวันนี้นี่แตะลอดขาไป สองสามลูกนะ แล้วก็ เสียดายน่าจะมีสักประตูหนึ่งไมนูวันนี้ยืนสูงเลยนะครับ เทนฮากจับให้ยืนสูงเลย พอเวลาไมนูขยับไปเล่นฝั่งขวาถึงจะมีอะไรอะ อันโตนี่กับวาบิซาก้ามต่อไม่ค่อยติด เอาไป เจ็ดจุดห้า แล้วก็มีหนึ่ง assist นะครับคอบบี้ไมนูวันนี้ คริสเตียนอีริกเซนนะครับผมให้สักหก จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับประตูที่สองที่เสียไอ้เรื่องของการ คุมพื้นที่โซนนะครับ เวลาโดน cut back มันเป็นจังหวะที่แบบเราต้องใช้เบอร์หกในการช่วยอ่ะเพราะว่า แผง back four คือโซนแตกแล้วนะครับ shape เสียแล้ว แต่ก็ภาพรวมผมก็ เข้าใจนะว่าทำไมเขาถูกถอดออกนะครับ เพราะว่าอีริกเซนเล่นได้ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ หกสิบสี่นาทีก็เรี่ยวแรงกำลังแข้งกำลังขาเริ่มหมดนะครับ ก็ต้องแบบเปลี่ยน เอาตัวพลังงานหรือว่า เอานักเตะที่คุณสมบัติอย่างอื่นเนี่ยลงไปเล่นนะครับ เพื่อทำทำหน้าที่แทนอีริกเซนนะ แล้วก็แมนยูเนี่ยเป็นในสถานการณ์ที่แบบต้องรีบเปิดเกมรุกใส่ ถ้าเกิด คู่แข่งเขาสวนมาเนี่ยบางทีอีริกเซนช่วยไม่ค่อยได้นะครับ ก็เอาไปหกแล้วกันนะสำหรับคริสเตียนอีริกเซนนะครับวันนี้ ลาสมุดฮอยลุนนะครับศูนย์หน้าตัวเป้านะเอาไปสิบเลยนะอวย ให้เป็น Man of the Match หยอกเล่นนะลาสมุดฮอยลุนนะครับวันนี้เอาไปเจ็ด ปัญหาก็ยังเดิมๆครับ อย่างที่เราคุยกันมาตลอดนะฮะ นั่นคือเรื่องของอะไร การขยับตัวในกรอบเขตโทษนั่นเองนะครับ ฮอยลุนเนี่ย จังหวะถ้าเกิดเขาได้ง้างเท้ายิงเนี่ยคมนะครับ ฮอยลุนคมกว่าตอนอยู่อาตาลันตา เมื่อเขาได้ง้างเท้ายิง แต่ปัญหาคือ นอกจากบอลป้อนเนี่ยมันจะมาถึงเขาไม่ได้เยอะแล้ว การยืนตำแหน่งการขยับหาช่องวิ่งหาพื้นที่อ่ะ เขายังต้องปรับปรุงแก้ไขนี่เป็นหนึ่งในจุดอ่อนของฮอยลุนนอกจากเรื่องของลูกกาอากาศนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่ไม่เชื่อผมนะ เดี๋ยวคุณดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเห็น <laughs> เดี๋ยวคุณจะเห็นนะครับไอ้เรื่องปีกไม่ส่งบอลมันเป็นปัญหาที่เรารู้กันอยู่แล้ว มันเป็นปัญหาที่คุณเห็นอยู่แล้วอะแบ็คไม่ค่อย cut back คุณเห็นอยู่แล้ว แต่เรื่องพวกนี้บางคนยังไม่เห็นและผมอยากให้เห็น เราจะได้เข้าใจถึงปัญหาทั้งหมด เราไม่ได้บอกว่าปีกไม่ส่งบอลเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา เราไม่ได้บอกว่าแบ็คไม่เปิดบอลเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา แต่การขยับตัวในกรอบเนี่ย ถ้าคุณลองสังเกตดีๆ คุณจะมีความรู้สึกว่าทำไมฮอยลุน ไม่ไปอยู่ตรงนั้นวะ ก็จะจะมีคนด่าผมอีกนะครับไอ้ลูกรักมึงไม่ใช่เหรอวะ แล้วมึงจะติทำไมอ่ะมึงชอบฮอยลุนนี่ ผมต้องการจะแชร์ให้เพื่อนๆเห็นภาพ เพราะตอนนี้ส่วนใหญ่นะ เขาพุ่งเป้าไปที่ปีกไม่ส่งบอลกับแบ็คไม่เปิด cut back แต่จริงๆแล้วว่ามันมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเราเห็นภาพรวมทั้งหมดนะเราจะเข้าใจอ๋อโอเคแล้วเราจะได้ดูบอลกันเข้าใจมากขึ้น ว่าจังหวะนี้แม่งเป็นที่ปีก จังหวะนี้เป็นที่แบ็คอ๋อจังหวะนี้เป็นที่ฮอยลุน คุณจะ get อ่ะอ๋อโอเคอ่าแล้วก็นั่นแหละครับเข้าใจมากขึ้นนะครับอ่ะก็พัฒนาต่อไปนะแต่แบบปีแรกเนี่ยเฮ้ยเขาคมกว่าที่คิดนะ เขาคมกว่าที่คิดนะครับเขายิงได้เนี่ยจะสิบห้าประตูนะตอนนี้สิบสี่ประตูแล้วอีกแค่ลูกเดียวนะผมว่ามาได้ถึงแน่นอนนะก็จะถือว่า ประสบความสำเร็จเพราะว่ากองหน้า อ่าสเปคแบบฮอยลุนเนี่ยจริงๆเป็นเป็นเบอร์สอง ค่าตัวเราจ่ายแพงเวอร์นะครับแพงเวอร์ rate ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณนี้ไม่เกินกว่านี้ แต่ยิงได้นี่จะสิบห้าประตูแล้วถือว่าโอเคเลยนะครับในฤดูกาลแรกสำหรับลาสมุทฮอยลุนนะเพราะหวังว่าปีหน้าจะ ไปถึงหลักยี่สิบประตูนะฮอยลุนรวมทุกรายการนะครับอ่ะก็ให้กำลังใจลูกรักต่อไปนะครับ ในขณะที่อเลฮานโดกานาโชนะ เอาไปหกคือถ้าเกิดไม่มี assist นี่ผมจะให้สักห้าหรือ ห้าจุดห้า กานาโช จุดอ่อนเนี่ย เป็นเรื่องเดิมที่เราคุยกันมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ปีแรกจุดอ่อนของกานาโชคือเรื่องของความเฉียบคมในการจบสกอร์น้องใช้โอกาสเยอะ ถ้าฮอยลุนจะมีโอกาสได้ง้างเท้ายิงเกมละหนึ่งครั้ง หรือบางเกมไม่มีเลยเนี่ย กานาโชจะมีโอกาสได้ง้างเท้ายิงเกมละประมาณ สามสี่ ครั้ง วันนี้ก็มีหนึ่งแอสซิสต์เอาไปหกนะ ก็อย่าเจ็บอย่าเจ็บอย่าเจ็บเออเราต้องการนายเราต้องการนายนะ เอาผมให้สักหกนะ อ่าสำหรับกานาโชอ่ะหก หกจุดห้าแล้วกันเออเป็นลูกรักเบอร์สองเบอร์สาม ให้สักหกจุดห้า หกจุดห้าเปลี่ยนคะแนนเปลี่ยนคะแนนอืมนะครับ อันโตนี่เดอะหมุนนะเอาไป ห้าจุดห้า พอ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า โอ้ย กูดูมึงเล่นกับมาบิซาก้าแล้วขัดใจ อีอาร์มเหลือเกิน มันเหมือนดูหนังที่มันกระตุกอะแผ่นมันมีรอยอะ เหมือนเล่นกายกรรมอะไรกันอยู่สองคนนะมันบอลมันไม่ค่อยเคลื่อนไปข้างหน้าอันโตนี่อะ ร้อยล้านยูโรนี่มันต้องมากกว่านี้นะเว้ยน้อง แล้วนี่เองไม่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกมาเนี่ยแม่งเกินปีนึงแล้วเนี่ยจนแบบเขาเอามาล้อพวกพี่ได้เนี่ยพวกพี่ก็ไม่รู้จะเอาใจช่วยยังไงแล้วจริงๆเจอเชฟยูต้องทำอะไรได้มากกว่านี้นะสำหรับอันโตนี่นะฮะ อามัดเดียโลผมชอบมากกว่าอันโตนี่อ่ะผมให้หก <laughs> อย่างน้อยมันยังเก็บบอลมันยังทำอะไรได้อ่ะแต่แบบ ก็อีกนิดนึงนะเว้ย อามัดถ้าเกิดแบบ อยากจะให้แฟนบอลรักมากกว่านี้ เองลองไปสุดเส้นและเองลองแบบเล่นตามหน้าบอลลองเปิดตบกลับเข้ากลางไหมกองหน้าชาร์จหน่อยแม่งมีอยู่ลูกหนึ่งที่แบบผมแบบผมร้องโอ้ยจริงๆด้วยผมร้องโอ้ยเลยอะ อารมณ์เหมือนอารมณ์เจอตำรวจแล้วแบบยูเทิร์นกลับอะอืม cut back น้องพลิกปุ๊บแล้วแบบ เปิดเลยเปิดด้วยขวาอะไรแบบเนี้ยมิติมันจะได้เยอะมากขึ้น นะครับ ก็นั่นแหละฮะเอาไปหกนะแต่ผมยังรู้สึกว่า เขาโอเคกว่าอันโตนี่นะในความคิดผมนะสกอตแม็กโทมิเน่นะครับเอาไปหกเล่นตาม job เลย เน้นแบบประคองประคองใช้พละกำลังนะครับ ในการช่วยตันช่วยแย่งบอลแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเกินกว่าหน้าที่สักเท่าไหร่มีจังหวะเติมสอดขึ้นไปก็เติมขึ้นไปมีจังหวะลงมาช่วยก็ลงมาช่วยผมว่าเล่นตาม job เลยแม็กโทมิเน่วันนี้ประคองตัวแล้วก็ผมว่ามันไม่ค่อยฟิตด้วยแหละ ก็เอาไปหกนะครับสกอตแม็กโทมิเน่โซฟิยานอัมราบัตผมให้สัก ห้าคะแนนนะครับเวลาที่อยู่ในสนามน้อยไปหน่อยนะก็ ก็ตาม ที่เราเห็นกันไปเลยก็คือเขาพยายามลงมาช่วยเกมรับนะครับอัมราบัตช่วยปั๊มบอลช่วยตันอยู่ตรงกลางอยู่เหมือนกัน ในขณะที่ อีธานวินลี่นะครับ ผมก็ให้สักให้สักหกแล้วกัน ให้คะแนนจริงๆจะให้สักห้าหรือ ห้าจุดห้า นะเวลาน้อยแต่ว่าขออนุญาตให้สักหก ให้คะแนน การลงสนามเดบิวต์อย่างเป็นทางการนะครับของเด็กไปนะในการเล่นเป็นตัวสำรองนัดนี้นะครับสำหรับอีธานวิลลี่ก็ ลงไปแล้วแม่งผมนึกถึงเมสันกรีนวูดเลยตอนที่มันยังไม่ตัดผมอะ กรีนวูดช่วงที่แบบขึ้นมาซ้อมกับยุคน้ำมูแล้วหัวฟูๆอะ ในช่วงระยะหลังๆมาเนี่ยนะครับพัฒนาเรื่องของความเฉียบคม แล้วก็กลายเป็นกำลังสำคัญนะครับในชุดแชมป์บอลเด็ก ยู สิบแปด นะทั้งแชมป์ลีกโซนเหนือแล้วก็ แชมป์ถ้วยลีกคัพนะครับก็ยินดีกับน้องด้วยได้ลงสนามนะลงไปแม่งวิ่งวิ่งแบบ <laughs> เออวิ่งพลาดเลยวิ่งหาช่องแม่งมีอยู่ลูกหนึ่งบรูโน่ตบ cut back มานิดเดียวจะถึงอยู่แล้วนะฮะจะถึงอีธานวิลลี่อยู่แล้วแม่งโดนสกัดดาวรุ่งนะครับ ผมลืมให้คะแนนใครไปบรูโน่แฟร์นันเดสนั่นเองนะครับไม่ได้ลืมครับกะจะให้เป็นคนสุดท้ายนะบรูโน่แฟร์นันเดสวันนี้เอาไปเก้าครับ Man of the Match แบบไร้ข้อกังขานะครับบรูโน่นะฮะแม่สองประตูหนึ่งแอสซิสต์ไม่ให้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว <laughs> Man of the Match แน่นอนนะครับบรูโน่คนดีคนเดิมของเรานะครับและนี่คือความภาคภูมิใจของเรานะครับผมสรุปสั้นๆแล้วกันนี่คือความภาคภูมิใจของเรานะครับเป็นดีลที่คุ้มค่าที่สุดของแมนยูตั้งแต่ป๋าวางมือ แบบไร้ข้อกังขานะ นี่ผมพยายาม กล่อมๆแฟนอยู่นะว่าแบบ ลูกคนที่สองนี่อยากให้ชื่อบรูโน่อะ แต่เหมือนเขาเขาอยากได้ผู้หญิงนะยังไม่รู้เพศนะถ้าผู้ชายเนี่ยผมพยายามกล่อมๆอยู่ผมอยากให้ชื่อบรูโน่เออ นี่ผมรักมากนะบรูโน่เนี่ยสำหรับผมนี่คนเดียวในทีมชุดนี้นะตั้งแต่หมด เด เค อาร์ ไปแล้วผมให้ขึ้นหิ้งไปแล้ว แรดฟอร์ดล่ะครับโอ้แรดฟอร์ดสิบคะแนนสิบคะแนนเต็มเลยวันนี้โอ้วันนี้เล่นดีมากเลยโอ้โหไหลลื่นเลยวันนี้ วันนี้แรดฟอร์ดเล่นแบบไหลลื่นเลยอืม ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ ตัวแบกสกอร์ทีมปีที่แล้วไม่จะกลายเป็นตัวคอนเทนต์นี้ <laughs> แฟนบอลด่าเช้าด่าเย็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับเครื่องเล็มขนไข่กลูมิ่งยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นนะฮะลดราคา ไม่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้สัมผัสประสบการณ์ในการโกนนะฮะขนไม่ว่าจะเป็นขนน้องชายขนแข้งขนขาขนตัว รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไข่กลูมิ่งนะครับไม่บาดไม่เป็นขนคุดกันน้ำนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนขอบคุณมากนะครับเจอกันครับ